ลงเล่นด้วยกันลูกไป
นู่นไปต่อนู่นไปต่อกัน ต่อต่อต่อ
เฟรมนั่งลงเล่นด้วยกันลูกนั่งลง ต่อเป็นอะไรได้มั่งนะ นั่งลงเล่นด้วยกันลูกเร็ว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 เย้ นั่งลงมาเล่นด้วยกัน นั่นไงเฟรม เอาอะไรอีกน้องอยากเล่นอะไรน้องอยากเล่นอะไร
มันจะติดนิสัย อ่ะแกมาปล่อยนี่อ่ะมาลงนี่อ่ะ ไปไป
ไปเล่นกับน้องมันก็ได้
ไม่ต้องเฮตามน้องลูกไม่ต้องเฮตามน้อง
ศิลาเล่นอันนี้แหละเล่นอันนี้ก็เล่นลูกเต้ยเรื่อยเหรอ ทำไมอ่ะชอบอันนู้นเหรอ ต่อเป็นหรือเปล่านะ
ต่อที่แคมต่อที่
ต่อเป็นอะไรได้มั่งนะ
นี่ต่อแบบนี้ลูกต่อแบบนี้แคมเนี่ยแคมต่อแบบนี้ลูกเนี่ยนี่นี่นี่แคมต่อแบบนี้นี่นี่แคมเอาต่อแบบนี้เนี่ยนี่นี่ต่อแบบนี้ลูกอ่ะต่อ นี่ต่อเร็วเร็วนี่
<laughs>
บอกอะไร
เอ้าอันไหนอนุวัฒน์
สีเดียวกันด้วยนะใส่สีเดียวกันด้วยนะ
เออใส่สีเดียวกัน ร้านคุณนวลจะขวบ
สอง มาสองที่หนึ่ง
ตัวใหญ่กว่าเขาอีก
ตัวโตกว่าพวกนี้อีก
วันที่12เลยมิถุนาเลย นี่ยัง
ว้าตัวใหญ่กว่าบักเป้มอีก
เอามาท่องกูไม่ได้
ดูชนกัน
บอกได้ ที่ไหนขอ
<laughs>
อ่ะต่อต่อแคมต่อสิต่อยาวๆ
บ่ย่านไปเลยเนาะ
ศิลาอย่านะศิลาน้องน้องลูก
ให้น้องต่อให้น้องหน่อยลูกต่อเอา
ให้น้องดูด้วยสอนน้องด้วยลูก
อ่ะให้แคมต่ออ่ะต่อต่ออ่ะต่อต่อแบบนี้อ่ะแคมอ่ะ
น้องยังให้หนูเลยเห็นไหมน้องหยิบให้หนูอยู่
อ่ะแคมต่อแบบนี้อ่ะนี่แคมต่อเองอ่ะต่อ นี่ นี่
โจได้อะไรเนาะ โจได้อะไรอ่ะโจ
นี่เอาต่อ
โอ้โห มันคืออะไรอ่ะโจ มันคืออะไรครับ
อะไร
อันนี้คืออะไรคะเนี่ยอันนี้คืออะไรคะ มันคืออะไรคะ
ว่านี่ไงอ่ะต่อ นี่หลังคา
มันคือค้อนเหรออุ้ยแล้วมันคืออะไรล่ะเนี่ย
นี่ไงหลังคา ต่ออร่อย
ไหนเฟสได้อะไรไหนดูสิเฟส เฟสได้อะไรคะ มันคืออะไรคะ
คือก่อยดักบ้าน
กล่องอะไรนะ
ก่อยดักบ้าน
น้องแคมน้องแคมเอา
กล่องอะไรบ้านโอ้โหเก็บเก็บเก็บเรามาเก็บของที่ เร็วเอาใครร้องได้อะมีคนร้องได้ด้วยเหรอ เฟรม มันร้องตามได้ไวมากเลยเก็บเก็บเก็บเรามาเก็บของที่ เอาโจ้ช่วยกันเก็บหน่อยลูกเร็ว
หัวเลยนะครู
เร็วโจ้คนเก่งแล้ว เอาช่วยคุณครูเก็บลูก อันนี้ช่วยคุณครูเก็บแล้ว นี่
เล่นไหม
ดื้อสิ ดื้อแล้วไม่น่ารักนะ วาย ล้มแล้ว ล้มเลย
หนูล่ะไม่ล้ม
ไหนอ่ะ หนูต่ออะไรล่ะคะ
ไม่ล้ม
โอ้ มันคืออะไรคะเนี่ย อะไรคะ ต่อเป็นอะไรอ่ะ ต้องคิดด้วยนะ เอ๊ะ นี่มันคืออะไรนะ มันคืออะไรคะ คืออะไรเอ่ย ของโจ้เป็นอะไรนะเนี่ย ฮะ โจ้ต่ออะไรนะ ฮะ